เจริญพรยามเช้าทุกๆคนนะ ก็มาสืบต่อการปฏิบัติ ให้จิตใจของเรา มีความเข้มแข็ง มีกำลัง เพื่อจะเตรียมรับมือกับ สิ่งต่างๆที่จะ เข้ามา ตลอดทั้งวัน เมื่อวานก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานหล่อพระนะที่วัดป่าสุทธิภาวัน ก็มี โยมไปร่วมงานจำนวนมาก งานหล่อพระก็เป็น ธรรมเนียมปฏิบัติก็ว่าได้นะที่ชาวพุทธเรา จัดกิจกรรม เพื่อที่ว่าเราจะได้ มารวมตัวกัน เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อทำสิ่งที่ ทำให้เราเกิดความรู้สึกประทับใจ นะโดยเฉพาะความประทับใจใน การได้ร่วมกันสร้างองค์พระปฏิมากร เพื่อจะนำไปประดิษฐาน ให้กับพุทธศาสนิกชน ในอนาคตได้กราบไหว้บูชา เป็นเครื่องระลึกถึงพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ถือว่าเป็นความนิยมนะที่ ชาวพุทธเรานะ นิยมที่จะ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์แทนก็คือพระปฏิมากร ก็เป็นสิ่งที่นะทำให้หลายๆคนเกิดความสุขความประทับใจ พวกเรามาปฏิบัติกันก็ เราก็จะ มีพระปฏิมากร ประทับอยู่ในจิตใจของพวกเรา พระพุทธรูปนะก็เป็นเครื่องเตือน ทุกครั้งเวลาที่เราเห็นพระพุทธรูปพระปฏิมากร ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม อยู่ที่โบสถ์ ที่ศาลา ที่หิ้งพระ หรือบางคนอาจจะห้อยไว้ที่คอของตนเองเนี่ย ก็เป็นเครื่องเตือนสติของพวกเราได้นะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประทับอยู่ ในจิตใจของเรา จิตใจของเรามีความระลึกถึงพระองค์อยู่เสมอ ถ้าเราทำได้เหมือนกับชาวคริสต์หรือชาวอิสลามเนี่ย ชาวคริสต์ชาวอิสลามนะหรือศาสนาอื่นก็ตาม เขาจะมีความรู้สึกว่า พระเจ้าอยู่กับเขาตลอดเวลา เขามีอะไรที่ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ย เขาก็จะระลึกถึงพระเจ้าของเขา เขามีที่พึ่งเป็นพระผู้เป็นเจ้าในความเชื่อของเขา ถ้าพวกเราชาวพุทธสามารถทำได้แบบนั้นนะไม่ว่าจะไปไหนก็ตาม จะอยู่ในที่ใดก็ตาม ถ้าเรามีความรู้สึกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ไม่ได้นิพพานไปแล้วดับสูญไป แต่สิ่งที่นิพพานดับสูญไปก็คือ ขันธ์ห้า พระสรีระร่างกายของพระองค์ นั้นดับนะดับไม่เกิดอีก แต่สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ คือพระบารมีธรรมนะพระธรรมคำสอน ตลอดจนถึง คุณงามความดีทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงนะเคยทำมาไว้ ความเสียสละทั้งหลายต่อชาวพุทธต่อสัตว์โลกทั้งหลายนะคุณงามความดีของพระองค์ไม่เคยหายไปไหน แล้วก็นะถ้าผู้ที่ปฏิบัติไปถึงจุดจุดหนึ่งก็จะเข้าใจได้ว่าการที่พระองค์นิพพานไปแล้วเนี่ยมีคำถามกันอยู่เหมือนกันว่า พระองค์นิพพานไปแล้ว หมายความว่า พระองค์ดับสลายหายไปเลย ไม่เหลืออะไรเลย หรือเปล่า หรือว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างนะหลงเหลืออยู่นะมันก็เป็นสิ่งที่ถกเถียงกันอยู่เหมือนกันในหมู่นักวิชาการและนักปฏิบัติ เพราะว่ามีคำสอน อย่างหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยตรัสไว้ด้วยพระองค์เอง นั่นก็คือนิพพานังปรมังสุญญัง นิพพาน สภาวะนิพพานที่ดับ เป็นความว่างอย่างยิ่ง สภาวะนิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง บางคนก็อาจจะตีความ ไปในลักษณะว่า เมื่อปรินิพพานแล้ว ก็จะว่างหายไปเลยนะดับไป เหมือนอย่างที่มีคนถามท่านพระสารีบุตรว่า เมื่อพระอรหันต์ ตายแล้วเนี่ย ไปไหน หายไปไหนดับ ไม่เกิดอีกแล้ว เป็นอย่างไรนะ ท่านพระสารีบุตรท่านก็เปรียบเทียบเหมือนกับ เทียนนะ เมื่อ เทียนดับ สิ่งที่หายไปคืออะไร แสงสว่างหายไป ความร้อนหายไป แล้วหายไปไหน บางคนจึงเข้าใจว่า พระอรหันต์ เมื่อตายแล้วก็ ดับสูญหายไปเลย ก็ ในมิติของ สัตว์โลกที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้ นะในระบบของ การเวียนว่ายตายเกิด นะมันก็ถูกนะมันเป็นจริงตามนั้น เมื่อพระอรหันต์ปรินิพพานแล้ว ก็จะดับสลายหายไป จากระบบการเวียนว่ายตายเกิด นะไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ไม่มีเชื้อที่จะทำให้ท่านต้องกลับมา เวียนเกิดเวียนตายเหมือนกับสัตว์โลกที่ยังมีกิเลสอยู่ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่า นะท่านหายไป ดับสลายหายไปเลย นะมันยังคงมีบางสิ่งบางอย่าง ที่หลงเหลืออยู่ นะเขาเรียกว่า สภาวะที่เป็นอสังขตธรรม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า อมตะธรรม อมตะธาตุ หรือเรียกว่านิพพานธาตุก็ได้ ธาตุเหล่านี้ก็ เข้าใจได้ยาก ในระบบของขันธ์ห้า ในระบบที่มาพูดด้วยภาษามนุษย์ เป็นเรื่องที่ ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ แต่ผู้ที่รู้ถึงแล้ว ก็จะเข้าใจ ก็จะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพูดออกมาได้เป็นคำพูด แต่ให้พวกเราเข้าใจไว้ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์นะที่ท่านดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว พระอรหันตสาวกทั้งหลาย ที่ท่านปรินิพพานไปแล้วเหมือนกันเนี่ย ก็ ทิ้งระบบของขันธ์ห้านี้ไป นะไป เป็นสภาวะที่อิสระจากขันธ์ห้า หลงเหลืออยู่เป็นนิพพานธาตุอมตะธาตุ เป็นธาตุที่ไม่ตายอีก ไม่มีเกิดไม่มีตายนะเป็นอมตะ นะอมตะก็คือไม่มีวันตายไม่มีวันดับสลาย นะเพียงแต่ว่า จะเข้าใจได้ยากในระบบของขันธ์ห้าของการใช้ภาษามนุษย์พูดออกมา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธเนี่ย เราสามารถมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งได้ตลอดเวลา ให้เรามีชีวิตอยู่โดยมีความรู้สึกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะคุณงามความดีพระธรรมคำสอนของพระองค์ ไม่ได้หายไปไหนเลย ถ้าเรา ปฏิบัติตาม เดินบนเส้นทางที่พระองค์ได้ทรงสอนเอาไว้ มีชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็เท่ากับว่า เรา มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในใจของเรา เราจะห้อยพระเครื่อง หรือไม่ห้อยก็ตาม เราจะไปหล่อพระหรือไม่หล่อพระก็ตาม ที่บ้านจะมีพระพุทธรูป หรือไม่มีก็ตาม แต่ถ้าเรา ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท มีสติ คอยระมัดระวัง ไม่ทำผิดทำพลาด มีความสำนึก มีหิริโอตตัปปะ ละอายใจที่ได้ทำบาปไป เกรงกลัวผลของบาปกรรม และเราก็ดำเนินชีวิตไป ตามคันลองครองธรรม มุ่งหน้า ขัดเกลาจิตใจของตนเอง ชำระ สิ่งที่ยังตกค้าง ที่เป็นตัวปมของปัญหา ที่จะเป็นเชื้อทำให้เรา ทำผิดทำพลาด แล้วก็ต้องมารับวิบากกรรมเนี่ย นะเราคอยตั้งหน้าตั้งตาชำระ อย่าให้มันมารบกวนจิตใจ นะแล้วก็ฝึกเดินบนเส้นทางอริยมรรค เพื่อที่เราจะได้ นำคำสอนของพระองค์เนี่ยมา ปฏิบัติได้จริง แล้วก็เห็นผลประจักษ์แจ้งจริงเกิดเป็นพลังความตั้งมั่นของสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิ แล้วก็สืบต่อการปฏิบัติไปจน บรรลุเป้าหมายคือการชำระกิเลสออกไปให้หมดจากจิตใจ ถ้าใครทำได้แบบนี้ เราก็ไม่จำเป็นนะที่จะต้องมีพระปฏิมากร ที่เป็นวัตถุภายนอกเลย นะเพราะว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์จริง คุณธรรมของพระองค์ ได้สถิตอยู่กับจิตใจของเรา ไปไหนก็ระลึกถึงพระองค์ อยู่ที่ไหนก็คอยระมัดระวัง มีสติอยู่เสมอ เพราะเรารู้ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์ก็อยู่กับเรา เราจึงเกิดความละอายใจที่จะทำผิดทำพลาดทำบาปทำอกุศล ถ้าเราวางจิตวางใจไว้ได้แบบนี้ ชีวิตของเราก็จะเดินไปบนเส้นทางที่ ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาในชีวิต นะเราก็จะไม่ได้อ้อนวอนร้องขอให้สิ่งเหล่านั้นมันหายไป เพียงแต่เรารับมือกับมันด้วยความเข้าใจ ตามคำสอนของพระองค์นะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดมาแต่เหตุ ถ้ายังมีเหตุ ที่จะทำให้เราต้องเจอเจอสิ่งที่ไม่ดี เหตุมันยังมีอยู่ ตราบใดนะเราก็ยังต้องเจอต้องเจอสิ่งที่ไม่ดีเป็นธรรมดา หน้าที่ของเราที่เป็นชาวพุทธอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆเนี่ย คือเราจะไม่หนีปัญหาไม่หนีความทุกข์ แต่เราจะ รับมือกับความทุกข์ด้วยความเข้าใจ เข้าใจว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ นะมันผ่านมาแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไป หน้าที่ของเราก็รักษาใจของเราให้ดี อดทนนะผ่านวิบากกรรมผ่านสิ่งต่างๆที่จะมาเป็นเครื่องท้าทาย แล้วก็แก้ปัญหาด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย เราก็แก้ปัญหาเท่าที่เราทำได้ในขอบเขตความสามารถของเรา นะถ้าเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องไปรักษา ตามโอกาสตามความเหมาะสม ตามสิ่งที่เป็นไปตามทำนองของธรรม ไม่ที่งมงายเชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรือในสิ่งที่ นำมาซึ่งความเดือดร้อนในภายหลัง แล้วก็วางจิตวางใจนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องพัฒนาจิตใจ ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหน หรือไม่ว่ามันจะร้ายแค่ไหน เราใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจให้หมดเลย เป็นเครื่องทดสอบจิตใจว่า เราจะ หลงระเริงไปกับสิ่งที่ดีทั้งหลายหรือเปล่า หรือ เราจะทุกข์ระทมขมขื่นเศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า ถ้าเรา มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในใจ มีคำสอนของพระองค์อยู่กับเราแล้วเนี่ย เราจะต้อง เชื่อพระองค์นะเราจะต้องปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงแนะนำไว้ก็คือ ให้มองทุกสิ่งทุกอย่างว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้น ไม่ควรไปหลง ลุ่มหลงมัวเมากับความสุขที่เกิดขึ้น ไม่ควร ตีอกชกตัวกับความทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ เป็นของมันเช่นนั้นเอง ผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไป เราจะรักษาใจ ให้เป็นกลางกลาง รักษาใจให้อยู่ในระดับปกติเอาไว้ เผื่อใจเอาไว้ว่า เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไป นะดีแค่ไหนสุขแค่ไหน มันก็ไม่เที่ยง ทุกข์แค่ไหนแย่แค่ไหน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะมันก็จะกลับมาสู่สภาวะเป็นปกติ ถ้าวางจิตวางใจไว้ได้อย่างนี้ นะชีวิตของเราก็จะ มีความทุกข์ลดลง มีความสุขที่แท้จริงมากขึ้น เป็นความสุขจากการ ได้มีปัญญา เข้าใจตามความเป็นจริง และจิตใจของเราที่วางจิตวางใจไว้เป็นกลางๆแบบนี้แหละ มันจะเข้าสู่สมดุลของจิตใจ เข้าสู่ธรรมชาติแห่งความเป็นผู้เข้าใจตามความเป็นจริง ธรรมชาติของผู้รู้จะปรากฏขึ้น จะเข้มแข็งขึ้น นะและวันหนึ่ง มันจะสามารถเป็นอิสระได้ เป็นอิสระจากพันธนาการการผูกติดผูกมัดเอาไว้กับระบบของขันธ์ห้านี้ เมื่อใดก็ตามที่ใครปฏิบัติ ประสบความสำเร็จ ในระดับเบื้องต้น เห็นตามความเป็นจริงได้ ว่าขันธ์ห้านี้มันก็ทำงานของมันอย่างนั้นแหละ มันมีสภาวะเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัยของมัน แล้วมันก็ทำหน้าที่ของมันอย่างดีที่สุด เพียงแต่เรานี่แหละที่ไม่เข้าใจ หลงไปนะหลงไปทำให้ ปัญหามันเกิดขึ้นมาเกินกว่าขอบเขตที่มันควรจะเป็น ใครวางจิตวางใจ แยกสภาวะความเป็นผู้รู้ได้มากขึ้นมากขึ้น มีสติเห็นตามความเป็นจริง เห็นการทำงานของขันธ์ห้าว่า มันก็เป็นของมันเช่นนั้น จนวันหนึ่งนะมีกำลังมากพอประสบความสำเร็จเนี่ย สภาวะผู้รู้มันจะแยกออกมาได้ แยกมาได้จริงๆเราจะไม่ต้องสงสัยอีกเลยว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ท่าน นิพพานแล้วไปไหน มันจะไม่มีความสงสัยตรงนั้น พวกเราทั้งหลายก็ฝึกปฏิบัติกันทุกวันทุกวันสม่ำเสมอแบบนี้แหละ สักวันหนึ่งนะเราก็จะไม่จำเป็นต้องมีที่พึ่งภายนอกอีก เพราะที่พึ่งที่แท้จริงจะอยู่ในจิตในใจของเราตลอดไป มีพระปฏิมากรที่เป็นองค์จริงที่เป็นของจริง ที่สถิตอยู่ในหัวใจของเรา เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเดินบนเส้นทางแห่งความไม่ประมาทไปตลอดทั้งชีวิต ก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนนะ เวลาที่เหลืออยู่ก็มาสืบต่อการปฏิบัติ ให้เห็นสภาวะแห่งความเป็นผู้รู้ให้มากขึ้น เห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไป เห็นขันธ์ห้า ร่างกายและจิตใจนี้ทำงานตามหน้าที่ของมันไป ดูมันไปเรื่อยๆนะสักวันหนึ่งมันจะแจ่มแจ้งขึ้นมาเองนะ นะสืบต่อการปฏิบัติต่อไปนะเจริญพร